สวัสดีครับผม Pongdech Sarakarn ครับเติมเต็มชีวสถิติอย่างมืออาชีพวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ การสรุปผลที่ได้จากการทดสอบสมมติฐานทางสถิติ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ทีนี้ มันก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ เท่าที่เห็นเวลาพวกเรา ส่งบทความวิจัยตีพิมพ์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการสรุปผลบางอย่างที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพวกเราอาจจะมีความ รู้สึกว่า เมื่อมันเขียนได้อย่างเงี้ยมันถูกต้องแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลไปในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเน้นกันเรื่องของ แนวทางในการที่จะสรุปผลที่ได้จากการทดสอบสมมติฐานทางสถิตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทดสอบสมมติฐานทางสถิตินะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการสรุปผลที่ได้จากการทดสอบสมมติฐานทางสถิติ ทีนี้เวลาพวกเราตั้งสมมติฐานทางสถิติเนี่ยเราก็จะประกอบไปด้วย H0 นะครับ กับ HA กับ H0 ตัวเนี้ยนะครับ เวลาเราตั้งเช่นเราต้องการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย 2 กลุ่มก็จะเป็นมิว1เท่ากับ มิว2เพราะฉะนั้นแสดงว่าสมมติฐาน H0 เนี่ยก็คือเป็น null hypothesis นะครับ นะก็คือยืนบนพื้นฐานของความไม่แตกต่าง นะไม่แตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้เรื่องของความไม่แตกต่าง ขณะเดียวกันพอเป็นสมมติฐาน HA นะหรือเราเรียกว่าเป็น alternative นะครับ alternative hypothesis นะ hypothesis ก็คืออันนี้แย้งสมมติฐานแย้งความหมายก็คือว่าโดยส่วนใหญ่เราก็จะมองไปที่ไม่เท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เท่ากับเนี่ยก็คือแย้งกับเท่ากับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งสมมติฐานลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเก็บข้อมูลมา แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำการวิเคราะห์โดยใช้สถิตินะครับ ทีนี้รวบรัดเลยนะครับ ก็คือว่าผลสรุปที่ได้เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นค่า p value p value นี่จะเป็นค่าที่ใช้ในการตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจ นะตัดสินใจ เพราะฉะนั้น step ในการเอาผลที่ได้หรือ p value ที่ได้มาใช้ในการตัดสินใจเนี่ยนะครับ ก็คืออันที่ 1 เราจะต้อง นะครับ อันที่1เนี่ยเราต้องตัดสินใจ นะครับ ตัดสินใจ นะครับ การตัดสินใจก็คือต้องเปรียบเทียบ นะครับ เปรียบเทียบ นะครับ แล้วก็ ตัดสินใจ ทีนี้เปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบอะไร เปรียบเทียบ p value กับ อัลฟาที่เรากำหนดนะครับ ในทางปฏิบัติเรามักจะกำหนดที่อัลฟา 0.05 นะครับ เสร็จแล้วเกณฑ์ตัวเนี้ยนะครับ เกณฑ์ตัวเนี้ย นะเกณฑ์ มันก็จะบอกไว้ว่านะครับ ถ้า p value ที่เราได้นะ น้อยกว่านะครับอัลฟาที่กำหนดเนี่ย เราจะสรุปว่านะครับ เราจะสรุป ถือว่า มีนัยสำคัญนะมีนัยสำคัญ ทางสถิติ คำว่ามีนัยสำคัญทางสถิติก็คือ significant นะ significant ทีนี้ถ้าเกิด p value มากกว่าหรือเท่ากับอัลฟา มันคือไม่มีนัยสำคัญ ทางสถิติ นะครับ มันก็คือ non significant โอเคนะครับ นี่คือเกณฑ์นะเกณฑ์ในการตัดสินใจตัวเนี้ย เมื่อตัดสินใจ โดยใช้ p value เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ การตัดสินใจโดยใช้ p value นะครับ ถ้าตัดสินใจออกมาเนี่ยมันก็ต้อง เช่นถ้า p value เท่ากับ 0.02 เมื่อเอาไปเทียบกับอัลฟา 0.05 มันน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าอัลฟา 0.05 เราก็ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจว่า มีนัยสำคัญทางสถิติ สำคัญทางสถิติ เพราะฉะนั้นไอ้เกณฑ์ตัวเนี้ยนะเกณฑ์ตัวเนี้ย มันคือการได้มาซึ่งคำว่ามีนัยสำคัญทางสถิติหรือนะหรือ ถ้า p value เท่ากับ 0.08 มันมากกว่านะครับ มันมากกว่าอัลฟา 0.05 มันก็จะนำมาสู่ข้อสรุปที่บอกว่า ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้อง เข้าใจนะครับ ข้อสรุปที่ได้ 2 ตัวนี้นะ2ตัวนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ บอกว่ามีนัยสำคัญหรือไม่มีนัยสำคัญเนี่ย ตัวที่จะสะท้อนให้เห็นก็คือว่าถ้ามีนัยสำคัญนั่นหมายความว่า p value น้อยกว่าอัลฟา ถ้าไม่มีนัยสำคัญทางสถิติแสดงว่า p value มากกว่าหรือเท่ากับอัลฟา อันนี้คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้น แต่ที่นี้เวลาเราสรุปผลเนี่ยนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยเรามักจะยึดนะครับ ตัวสมมติฐานตัว HA ตัวนี้ เป็นหลักในการที่จะเอา ข้อสรุปที่ได้จาก p-value ในการเปรียบเทียบ มาสนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติฐานทางสถิติ HA เนี่ยนะครับ เขียนไว้ว่ามิว1ไม่เท่ากับมิว2ส่วน H0 เนี่ยก็คือมิว1เท่ากับมิว2ทีนี้ถ้า p-value นะครับ ถ้า p-value เท่ากับ 0.02 ลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเมื่อเทียบแล้วเนี่ย p-value น้อยกว่าอัลฟา 0.05 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ คำว่ามีนัยสำคัญทางสถิติ นะมีนัยสำคัญทางสถิติ เพราะฉะนั้นคำว่ามีนัยสำคัญทางสถิติก็คือว่า เรา ตัดสินใจโดยใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือ มิว1นะแตกต่าง จากมิว2อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โอเคไหมครับ แต่ทีนี้พอไอ้ p value เนี่ยนะครับ ถ้ามันเท่ากับ p value เท่ากับ 0.08 นะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเมื่อเทียบแล้วเนี่ย เราตัดสินใจ p value มากกว่าหรือเท่ากับ 0.08 นะครับ เอาโทษมากกว่าหรือเท่ากับ 0.05 แสดงว่า มันไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ นะทางสถิติ เพราะฉะนั้นเวลาพูดเราก็จะยังยืนยันคำเดิม แล้วก็มาใช้คำว่าไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ ก็คือ มิว1เนี่ยแตกต่างจากมิว2อย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ ก็คือในทางสถิติเรายังไม่ยอมรับว่ามันแตกต่าง นะ แต่ถ้ากรณีที่มันน้อยกว่า เรายอมรับว่ามันแตกต่าง นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามักจะผิดพลาดนะผิดพลาด ก็คือเราใช้คำว่า ไม่มีความแตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ อันนี้ถือว่า ไม่ถูกตามนัยยะที่เราคุยกันนะครับ เพราะว่าคำว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเนี่ยมันคือเกณฑ์การตัดสินใจว่า p value มากกว่าหรือเท่ากับอัลฟา p value น้อยกว่าอัลฟา เพราะฉะนั้นถ้าน้อยกว่าเนี่ยมันคือมีนัยสำคัญ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับก็คือไม่มีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นพอเราเอาคำว่าไม่มี ความแตกต่างเนี่ยแล้วเอาคำว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ก็แสดงว่าเราเอา p value ที่น้อยกว่าอัลฟาเนี่ยมาเป็นตัวบ่งบอก แต่ในทางปฏิบัติคำว่าไม่มีความแตกต่างเนี่ยเรากำลังยืนยันว่าในทางปฏิบัติจริงๆ แล้วมันเป็นตัวนี้ แต่พอเรามาสรุปเป็นตัวนี้ ความหมายมันจะผิดทันที นะครับ แล้วในความเป็นจริงเนี่ยนะครับคำว่าไม่มีความแตกต่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะเอา x bar 1นะครับ x bar 2เนี่ยมาเปรียบเทียบ ซึ่ง x bar 1 x bar 2ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราย้อนไปดูในการวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่เรามาสรุปว่า ไม่มีความแตกต่างเนี่ยนะครับ แล้วที่สำคัญเรายังเอาคำว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติมาต่อท้ายเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าตัว p value ตัวเนี้ยมันน้อยกว่า alpha ทั้งที่จริงๆแล้วมัน p value ที่เรามีเนี่ย มันมากกว่าหรือเท่ากับ alpha เราถึงไปใช้ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากพวกเราไว้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ยกกรณีเมื่อกี้นะครับ ถ้ามิว1เท่ากับมิว2 HA มิว1ไม่เท่ากับมิว2เวลาเราจะสรุปผลเราจะยึดตัว HA เป็นหลัก เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะดูการตัดสินใจจาก p value ถ้า p value น้อยกว่า alpha เราจะใช้คำว่ามีนัยสำคัญ ทางสถิติ ถ้า p value มากกว่าหรือเท่ากับ alpha เราใช้คำว่าไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะครับก็คือการเอา p value ที่ได้ จากผลลัพธ์ มาเปรียบเทียบกับ อัลฟา นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ 0.05 ได้ผลอย่างไรนะครับ เอามาต่อตรงนี้ก็จะได้เป็นผลสรุป นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราไว้ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยต้องพึงระวังนะครับ โดยเฉพาะ ที่เห็นได้อย่างค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็คือมักจะแปลผลในลักษณะ เช่นไม่มีความแตกต่าง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นะครับ อันนี้ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นฝากพวกเราไว้นะครับ
ครับหลังจากที่เราดูแนวทางในการสรุปผล จากการทดสอบสมมติฐานทางสถิติแล้วเนี่ยนะครับ เราก็พอจะเห็นแล้วนะครับว่าการนำเอาคำว่ามีนัยสำคัญทางสถิติ หรือ คำว่าไม่มีนัยสำคัญทางสถิติมาใช้งานเนี่ยนะครับ มันแฝงมาด้วยแนวทางในการที่มีหลักเกณฑ์ของการตัดสินใจของ p-value เมื่อเทียบกับอัลฟามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพวกเรานำเอาคำเหล่านี้ไปใช้เนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การสื่อความหมายที่ผิด โดยเฉพาะ หลายคนนะที่มีการสรุปผลว่าไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะนำไปสู่การสรุปผลที่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เท่าที่เห็นแนวทางนะครับ ก็พอจะชัดเจน และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไป สวัสดีครับ